เรื่องนักเตะยอดเยี่ยมของ PFA หรือว่าสมาคมนักเตะอาชีพของอังกฤษเขาก็ประกาศเรียบร้อย เมื่อวานนี้ประกาศมาแล้วก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมเป็นของบูคาโยไคเมกาซาก้าปีกทีมชาติอังกฤษของไอ้เป็นใหญ่ไฟเป็นอาร์เซนอลนะจ๊ะส่วนนักเตะยอดเยี่ยมเนี่ยก็เป็นของเออร์ลิงเบราฮาลานโอ้อยากโดนส้นตีนเข้าหางคิ้วโอ้โหอยากตื่นโรงพยาบาลนะอยากโดนลุม6-1อยากโดนส้นตีนนะ นั่นแหละ <coughs> โอ้ยเล่นมุกนี้ทีไรเจ็บคอทีเลยเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ก็คว้ารางวัลนี้ไปอย่างสมเกียรตินะสำหรับ2คนนี้นะ ก็จะถามเจ๊ ไม่มีข้อโต้แย้ง นะสำหรับฮาแลนด์กับซาก้าแต่เผลอๆนะถ้าเจ๊มองอีกมุมหนึ่งนะ ฮาแลนด์เนี่ยแม่งกวาด2รางวัลได้เลยนะ ทั้งดาวรุ่งทั้งนักเตะยอดเยี่ยมนะแต่ PFA เขาก็คงจะเล็งเห็นแล้วล่ะก็คงดูคะแนนโหวตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะอ่านแล้วว่าเฮ้ย มันถั่วๆไปแล้วกันถั่วๆไปดีกว่านะก็เป็นการโหวตจาก เพื่อนร่วมอาชีพ นะทั้งซาก้าแล้วก็ ฮาลานนั่นเองนะจ๊ะยินดีด้วยนะกับ ซาก้าแล้วก็ฮาลันนะจ๊ะก็ถือว่าสมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรีชัดเจนสมศักดิ์ศรีชัดเจนนะสำหรับเออร์ลิงบราวน์ฮาลันกับบูคาโยซาก้า เฉียบมากเฉียบมากนะอ้าวนั่นก็คือรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมกับดาวรุ่งยอดเยี่ยม PFA ทีนี้ มันมีอันหนึ่งที่แม่งเป็นดราม่าซึ่งอันนี้ฉันไม่ใช้คำนี้แล้วกันซึ่งมันเป็นที่ข้องใจอยู่พอสมควรกับแฟนๆหลายต่อหลายทีมที่เชื่อมั่นว่าตัวนักเตะของทีมเขาก็ฟอร์มดีในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วไม่ติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA นี่คือ Team of the Year Premier League จาก PFA นั่นเองนะ 4-3-3 อ่ะเราดูไปด้วยกันนะดูไปด้วยกันแล้วไล่ไปด้วยกันว่า มันเหมาะมันสมมันควรแค่ไหนแล้วถ้าไม่ใช่ตำแหน่งนี้คนนี้ควรจะเป็นใครผู้รักษาประตูเขาเลือกแอรอน รัมสเดล ถ้าถามตัวเจ๊ดำก็ไม่ติดเรื่องของตำแหน่งนี้ กับรัมสเดล แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ อาจจะส่วนตัวอาจจะชอบเป็นการส่วนตัวดาบิดเดแฮได้ถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ไม่ติดตำแหน่งนี้ อันนี้เพราะเขาวัดจากพรีเมียร์ลีกนะฟังงี้ก่อนนะเขาวัดจากพรีเมียร์ลีกแต่รัมสเดลมันก็เหนียวจนพาอาร์เซนอลเนี่ยลุ้นแชมป์กับซิตี้ได้จนถึงเดือนเมษายนแล้วก็หลุดไปเองถูกไหม เพราะนั้น อันนี้ในมุมเจ๊ดำนะไม่รู้พวกแกคิดเห็นยังไงนะ เจ๊ว่า DKR ก็ไม่เสียหายนะถ้าจะติดตำแหน่งเนี้ยนึกออกไหมก็ในเมื่อกูได้ถุงมือทองคำอ่ะถูกไหม แต่ว่า ก็ไม่ติด นะสวัสดีตัวโกจ้าสวัสดีจ้าก็ ว่ากันไปแล้วแต่มุมมองอันนี้เขาก็เลือกแรมสเดลนะอ่ะพวกแกคิดเห็นไงเอาไปกันทีละตำแหน่งนะดูคอมเมนต์ไปด้วยกัน ดูคอมเมนต์ไปด้วยกันนะ อันนี้บอกว่า ประตูต้อง DKR แล้วก็ถุงมือทองคำไม่ติดนั่นน่ะสิพี่ ก็ไม่ติดนะพี่นะก็งงเหมือนกัน เนาะ อันนี้บอกว่า DKR เอเดซอนครับพี่อ้นจตุรเทพนั่นน่ะสิใช่ไหม ใช่เจ๊มันย้อนแย้งเนาะใช่ไหมพี่ซินคือโอเคทุกคนรู้เนาะว่าเจ๊ชอบ DKR แต่ว่า ไม่เป็นแรมสเดลก็ไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าเอ้าแล้วถุงมือทองคำที่มอบให้กันเพื่อ ก็ในเมื่อคุณเสียประตูน้อยที่สุดมีช็อตเซฟมหัศจรรย์ก็เยอะอยู่ แต่คุณไม่ติดใช่ไหมก็ว่ากันไป อันนี้บอกว่าเดไปเสียนัดเวสแฮมไงบอลไม่มีอะไรรับหลุดเข้าไปเฉยก็อาจจะแบบนั้นนะพี่เบอร์รี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาโหวตกันมาแล้วมันไม่มีชื่อ DKR ก็ว่ากันไป เนาะประตูผมว่าต้องศักดิ์สิทธิ์อลอยอันนั้นก็ดีประตูศักดิ์สิทธิ์อลอยก็ถือว่า นะล็อกแล้วมั่นใจอะไรอ่ะ อ่ะทีนี้มาดู back four ทางซ้าย เขาให้เป็นวิลเลียมซาลิบาทางขวาคีรันทิปเปีย คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นรูเบนดิอาสกับจอห์นสโตน ขวามาสู้คู่เซนเตอร์เจไม่ติดทิปเปียสโตนดิอาสนี่โอเคไม่ติด แต่การที่คุณเลือกเซนเตอร์แบ็ก มายืนเป็นแบ็กซ้ายอย่างวิลเลียมซาลิบา อันนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ เพราะจริงๆอ่ะตำแหน่งนี้เนี่ย ถ้าเอาโดดเด่นเลยเนี่ยลุคชอก็ไม่ขี้เหร่นะ ลุคชอก็ไม่ขี้เหร่ใช่ไหมกับตำแหน่งแบ็กซ้ายเนาะ แล้วก็ มองไปที่ แต่มันก็น้อยจริงนะตำแหน่งแบ็กซ้ายที่มันโดดเด่นแดนเบิร์นของนิโคลสันก็เด่นแต่ว่าก็ อาจจะ ไม่ชัดเนาะ ของซิตี้เองแบ็กซ้ายเขาใช้อาเก้ใช้อาคันชีใช่ไหม โอเค ก็ถัวไปแล้วกันถัวไปตรงนี้ เนาะก็ถัวไปสำหรับ แนวรับ4คนเนาะ ตามนี้ อ่ะแต่ว่าก็ไม่แย่อ่ะ4คนนี้โอเคมาตรงกลางมาดิโนเดอร์การ์ดโรดิโก้แล้วก็ควินเดบรอยนิเกอร์นิเกเทย ก็สมศักดิ์ศรีทั้ง3คนสมศักดิ์ศรีอันนี้ไม่ติด3คนนี้ถือว่าโอเค ไปดูตัวรุก The Hurricane เออร์ลิงเบลฮาลานแล้วก็บูคาโยคาเมกาซาก้า อันนี้ก็ไม่ติดหมายถึงแรดฟอร์ดไม่ติดนะอันเนี้ย แต่เอาจริงๆอ่ะมันก็ยิงมันก็ควรจะติดประมาณแรดฟอร์ด ใช่ไหม เว้ยแต่เอาส่วนตัวนะถ้าเจ๊ดำมองเป็นกลางนะถ้าเทียบกับเฮอริเคนฮาลานซาก้าแรดฟอร์ดไม่ติดก็ไม่แปลก ในมุมเจนะในมุมเจนะอ่ะก็ว่าไปนี่คือ Team of the Year ของพรีเมียร์ลีก กับรางวัล PFA ซึ่งเขาโหวตกันก็ตามนี้มีอาร์เซนอล4คน ซิตี้5คนแล้วก็สเปอร์นิวคาสเซิลอย่างละ1คนนั่นเอง ตามนี้นะตามนี้นี่ก็คือรางวัลที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เขามอบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะ